ไม่ต้องบินไปบาหลีนะคะ นี่เลยญาจางเวียดนาม
ก็มีแบบ
ชิลๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ ขออนุญาตแนะนำนะคะหอคอยเจ้าแม่โปนากาที่ญาจางเวียดนามนี่เอง แต่พอเห็นไกด์หนุ่มหน้าตาดีอยู่หน้าทางเข้านั่นแหละ เราก็จะมาอุดหนุนซื้อบัตรเข้าให้น้องเขา6ใบไปเลย ในขณะที่เคาน์เตอร์ก็มีขายอยู่ บัตรเข้าตกหัวละ 40 บาท ใครที่กลัวแดดเหมือนเราก็ไม่ต้องห่วง ที่นี้มีต้นไม้ร่มเย็นเดินตอนไหนก็ได้ แต่ช่วงบ่าย3เป็นต้นไปคือดีที่สุด เดินสบาย ถ่ายรูปก็สวย เดินขึ้นไปข้างบนเห็นวิวภูเขาแม่น้ำเมืองข้ามกลางแบบเต็มตาเลยนะครับ โบราณสถานที่นี้มีอายุกว่าพันปีแล้วนะ สร้างจากอิฐเผาโดยไม่ใช้ปูนเลยครับ ไฮไลท์แรกที่เห็นเลยคือโซนเมนดาปานะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่คนจามเตรียมของก่อนเข้าพิธีในหอหลักนะครับ เดินขึ้นไปอีกจะเจอหอหลักนะครับ เป็นที่ประดิษฐานเจ้าแม่โปนากานะครับเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับใครโชคดีเจอช่วงมีโชว์ก็จะได้ดูการแสดงพื้นบ้านของชาวจามด้วยนะครับ ชุดแสดงคือสีสันจัดจ้านมากท่ารำก็คือพริ้วแบบคลื่นทะเลเลย ดูไปดูมา คิดว่ามางานโชว์วัฒนธรรม ไม่ใช่มาเที่ยวแล้วนะ ถ้าใส่ชุดสั้นมากนิดหน่อยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ที่นี้เขามีกระโปรงกับชุดยาวให้ยืมฟรีนะครับ ทั้งให้เกียรติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แถมยังได้ฟรีทริปสายมูอีกด้วยเยอะเลย ข้างบนนี้ก็ยังมีขายของพื้นเมืองของชาวจามด้วยนะครับ สวยตะลึงเลยอะตั้งแต่ผ้าทอมือ กระเป๋าแบบชาติพันธุ์เครื่องปั้นดินเผา ยันรูปปั้นศิลปะ ทุกอย่างดูมีเสน่ห์แล้วก็ละเอียดมาก ปานากาไม่ใช่ที่เที่ยวธรรมดานะคะแต่เป็นที่ที่คุณรู้สึกได้ถึงวัฒนธรรม ได้ยินเสียงของประวัติศาสตร์ และเห็นจิตวิญญาณของญาจางเลยนั่นแหละ ทั้งชิลทั้งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วต้องจำตลอดเลยนะครับ ใครที่อินกับวัฒนธรรมมาที่นี้มีแต่หลงรักนะครับ สวัสดีครับ